สวัสดีเพื่อนๆแฟน Ben 10 ทุกคนด้วยนะครับ ผมขอถามทุกคนหน่อยละกันนะครับว่า เคยสงสัยกันไหมว่าเอเลี่ยนแต่ละตัวควรไปเอาไปใช้ประกอบอาชีพอะไรดี ผมว่ามันต้องมีคนสงสัยหรือคิดแบบผมไม่มากก็น้อยแหละ เนื่องจากมันเป็นหัวข้อที่ดูตลกๆดี วันนี้ผมก็จะมาลองวิเคราะห์ด้วยกรอบทางมุมมองของผมว่าเอเลี่ยนตัวไหนควรเอาไปทำอาชีพอะไรดี ทำให้มันอาจจะผิดใจไม่ถูกใจบางท่านก็ขอโทษล่วงหน้าไว้ก่อนเลย แล้วก็ขอเตือนครับ คลิปนี้เนี่ยเนื้อหาอาจจะไร้สาระมากๆ ขอให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว มาเริ่มกันที่ตัวแรก อัปเกรด เอเลี่ยนที่สามารถรวมกับอุปกรณ์เทคโนโลยี แล้วทำการอัพสเปคอุปกรณ์นั้นๆให้มันเจ๋งแจ๋วกว่าเดิม หรือจะใช้ทำงานดิจิตอลก็ยังได้ ในกรณีที่อุปกรณ์ที่สิงเป็นจำพวกมือถือหรือคอมพิวเตอร์ แล้วก็ยังสามารถซ่อมแซมอุปกรณ์ที่สิงได้ด้วยนะครับ ในเมื่อ skill มันเป็นแบบนี้ อาชีพที่มันควรจะทำก็มีหลายแบบ เช่น ไปรับอัปเกรด และหรือซ่อมแซมอุปกรณ์ไอที ซึ่งทุกวันนี้เราใช้เทคโนโลยีกันเกือบจะ 100% เลยนะครับ หากเราแปลงร่างเป็นอัปเกรดได้นี่หวานหมูเลยสิครับ ไม่ต้องซื้ออะไร แล้วก็ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์การช่าง กำไรหน่อๆเลย แถมยังใช้เวลาทำไม่นานอีกด้วย แล้วพอซ่อมอัพสเปคอุปกรณ์ให้กลายเป็นขั้นเทพได้อย่างรวดเร็วเนี่ย ลูกค้าชอบใจแน่นอน 100% แน่ครับ หรือจะไม่ต้องไปเป็นช่างก็ได้นะครับ ไปทำงานสายโปรแกรมเมอร์ก็ได้ ไปรับแก้และหรือทำโปรแกรมให้บริษัททำเกมดู หรือไม่ก็ไปดูแลเซิร์ฟเวอร์ของอุปกรณ์ใหญ่ๆ อะไรประมาณนี้ผมก็ดีงามเหมือนกัน skill ขั้นเทพแบบนี้นายจ้างเขาทุ่มเงินให้คุณไม่อั้นแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยว่าแปลงร่างเป็นอัปเกรดได้ตัวเดียวเนี่ยผมว่าสบายไปทั้งชาติครับ หรือจะใช้งานเบาๆอย่างเช่นเพิ่มความแรงของโน้ตบุ๊กตัวเองให้เล่นเกมทุกเกมบนโลกได้เพื่อไปเป็นสตรีมเมอร์หรือ caster ก็ดีเช่นกัน มากันที่ตัวที่ 2 Grey Matter หรือจะ Brainstorm ก็ได้นะครับ เอเลี่ยนที่ฉลาดเป็นกรดมากๆแบบนี้เนี่ย จะไปใช้ประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่คุณจะคิดได้เลย เพราะความฉลาดเนี่ยมันใช้ทำอะไรได้หลายอย่างเลยครับ แต่อย่างที่ผมแนะนำสุดก็จะเป็นสายเทคโนโลยีอย่างเช่นเคย ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยแต่ละค่ายแต่ละบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยพยายามพัฒนาสินค้าตัวเองให้มีความล้ำหน้า ถ้าเราแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนที่โคตรฉลาดแบบนี้ได้เนี่ยก็ทำคอมเทพเวอร์ชันต้นแบบไปเสนอให้กับบริษัทใหญ่ๆเพื่อเข้าทำงานก็เป็นอะไรที่ดูดีงามดีนะครับ เนื่องจาก Grey Matter เป็นเอเลี่ยนที่ฉลาดเหนือมนุษย์หลายขุมทำให้สินค้าที่คุณสร้างเนี่ยจะมีสเปคขั้นเทพกว่าเจ้าไหนๆในตลาด ทำให้คนจะชื่นชอบและมารุมซื้ออย่างแน่นอน แถมไม่ต้องกลัวด้วยว่ามันจะเพิ่มต้นทุนจนบริษัทใหญ่ไม่กล้ารับซื้อ เพราะความสามารถของเผ่านี้เนี่ยสามารถเอาของที่มีอยู่บนโลกไปทำของเทพๆได้ ตัวอย่างก็มีให้เราเห็นหลายครั้งแล้วในซีรีส์ ประหยัดต้นทุนได้เห็นๆเลยครับ แต่คำเตือน อย่าไปเอาพวกของเก่าเกินมาทำนะครับ ไม่งั้นจะเป็นแบบเป็นตอนที่พยายามจะซ่อมแอร์ให้เจ้าลัสบัคเก็ตน่ะ อันนั้นระเบิดตูมเลยเพราะใช้ของเก่าเกินไป จริงๆทำขายเองก็ได้นะครับ แต่ผมว่าใช้วิธีนั้นอ่ะมันก็อาจจะช้าหน่อย แม้ของจะเทพ แต่ถ้าคุณเปิดร้านข้างทางขายเนี่ย ชื่อเสียงก็จะมาช้าหน่อย เพราะคนจะไม่เชื่อใจเหมือนกับสินค้าของบริษัทใหญ่ๆ ไปทำงานกับบริษัทใหญ่ๆ ก็ดูจะเป็นทางออกที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ เพราะความฉลาดที่มีมากมายขนาดเนี้ยได้ตำแหน่งใหญ่โตเงินเดือนดีแน่นอน 100% ทริปเล็กๆ Brainstorm สามารถเอาไปเป็นนักโต้วาทีหรือนักพูดก็ได้นะครับ ทุกคนจำได้แน่นอนว่า skill ปากของเจ้าปูไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยมันแซ่บมากขนาดไหน ไปเป็นยูทูบเบอร์ก็รุ่งนะครับ ตัวที่ 3 Accelerate เจ้าเอเลี่ยนสายความเร็วนี่ทำอาชีพอะไรได้บ้างล่ะ ผมก็บอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับ แต่ที่แนะนำสุดๆก็ต้องธุรกิจ Delivery ส่งสินค้า ที่ทุกวันนี้เนี่ยมันบูมมากๆ ถ้าคุณมีพลังของ Accelerate เนี่ยคุณรับออเดอร์ได้เยอะมากๆในวันเดียวแน่นอน แถมยังใช้เวลาส่งออเดอร์พวกนั้นเนี่ยแค่แป๊บเดียวเอง ไม่ว่าเส้นทางจะไปยากแค่ไหนเนี่ยก็ไม่ต้องหวาดไหวอยู่แล้วผม แบบนี้เนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าแน่นอน และคุณก็จะกลายเป็นเบอร์หนึ่งของบริการ Delivery ส่งของได้สบายๆ ตัวที่ 4 Ripjaw เอเลี่ยนตัวนี้เป็นตัวเทพเมื่ออยู่ใต้น้ำ แถมยังอยู่ใต้น้ำตลอดไปได้อีก อาชีพที่เหมาะกับหมอนี่ก็มีหลายอาชีพนะครับ basic basic ก็ชาวประมงจับปลาจำนวนมากๆไปขาย จะไปทำงานกับพวกนักวิจัยเพื่อไปเป็นนักสำรวจใต้ทะเลก็ได้ด้วยนะครับ เอาไปค้นคว้าหรือค้นหาสถาปัตยกรรมโบราณที่จมอยู่ใต้ทะเลลึกมากๆ แล้วก็ยังใช้ในการหาฟอสซิลสัตว์โบราณใต้น้ำได้อีกด้วย หรือจะสำรวจระบบนิเวศใต้ทะเลก็ทำได้เช่นกัน หรือจะไปเป็นกู้ภัยทางทะเลก็ดีนะครับ Ripjaw เนี่ยมันทรงพลังใต้น้ำและยังว่ายน้ำได้รวดเร็วมากอีกทำให้ช่วยเหลือคนที่ตกน้ำหรือกำลังจะจมน้ำได้สบายๆ คนที่ดูมาแล้วเนี่ยก็คงจะรู้นะครับว่าเบนเนี่ยเคยใช้ความสามารถแบบนี้ไปแล้วกี่ครั้ง ตัวที่ 5 กัดรอตเอเลี่ยนผลิตแก๊สตัวนี้เนี่ยสามารถเป็นหน่วยทางการแพทย์ได้เต็มร้อยเลยนะครับ เพราะมันผลิตแก๊สได้ทุกชนิด เวลาเจอคนเจ็บทางกล้ามเนื้อก็ฉีดพวกสเปรย์คลายกล้ามเนื้อเพื่อบรรเทาอาการ เจอคนเป็นภูมิแพ้ทางเดินจมูก ก็ทำแก๊สที่มีสรรพคุณแบบยาดมเพื่อให้ผู้ป่วยดมบรรเทาอาการ คนที่เป็นหอบหืดกำเริบก็พ่นยาที่ผู้ป่วยต้องใช้เวลามีอาการครับไอยาขยายหลอดลมนั่นแหละ เจอคนเป็นแผลร้ายแรงก็ฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคใส่แผลเพื่อการติดเชื้อ แถมถ้าคุณใช้ตัวนี้เนี่ยคุณจะไม่มีทางผลิตยาผิดแน่นอนนะผม เพราะกัดล็อตเนี่ยมีองค์ความรู้ด้านเคมีสูงมากๆอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลไปเลย ตัวสุดท้าย Energy เจ้าตัวนี้มีประโยชน์ที่ดีงามมากเลยนะครับ เพราะตัวมันเองเนี่ยเป็นกัมมันตภาพรังสี 100%ทำให้พี่แกเนี่ยสามารถไปเป็นแหล่งพลังงานเพื่อผลิตไฟฟ้าได้ และยังมีประโยชน์อื่นๆอีกบานตะไทเลยนะครับ หรือจะใช้อะตอมิกก็ได้นะครับในกรณีผลิตไฟฟ้าเนี่ย แล้วการจะไปสายโรงงานผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็ควรจะใช้ Grey Matter หรือ Brainstorm ด้วย เพราะคุณควรสร้างอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ปลอดภัยออกมาก่อน เพื่อเรียกความมั่นใจให้กับรัฐบาลและประชาชนในประเทศ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเบาสมองเน้นเอาฮาในวันนี้ ผมขอถามย้ำอีกทีแล้วกันว่าทุกคนอยากเอาเอเลี่ยนตัวไหนไปประกอบอาชีพอะไร คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ